ศาลปกครองระยองค่ะคุณสุธาสินี เซี้ยงชัยงามพนักงานคดีปกครองชำนาญการนะคะอยู่กับเราแล้วนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคยนะคะค่ะ เรื่องที่จะคุยกันวันนี้นะเรื่องของการฟ้อง
ค่ะ
ของหน่วยงานทางปกครองหรือหน่วยงานรัฐเนี่ยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนื่องจากกระทำละเมิดอันเกิดจากการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะวันนี้หัวข้อดูจะยืดยาวนิดนึง
ยืดยาวเหมือนกันเนาะ
<laughs> แต่เดี๋ยวจะเล่าเป็นเคสแล้วจะรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีตัวอย่างเกิดขึ้นแหละมันมีเรื่องเกิดขึ้นแล้วเราเอามาเป็นตัวอย่าง
ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ค่อนข้างใกล้ตัวพวกเราด้วย
นะคะ ค่ะ
ก็จากที่ผ่านมาเราก็จะพูดถึงข้อกฎหมายว่าฟ้องยังไงอะไรต้องยื่นฟ้องมีการยื่นฟ้องยังไงบ้างแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเคสและหรือว่ากรณีที่เกิดขึ้นเพื่อที่เราจะได้รับรู้ถึงสิทธิ์เรานะคะในกรณีที่เราได้รับความเสียหายจากหน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ในกรณีที่จะมาพูดเนี่ยก็คือการละเลยหน้าที่
ค่ะ
ที่กฎหมายเนี่ยกำหนดให้ต้องปฏิบัติแต่ว่าหน่วยงานเนี่ยไม่ปฏิบัติแล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายกับเรานะคะ
ค่ะ
คือในการบริการจัดทำสาธารณะต่างๆเนี่ยตัวกฎหมายเนี่ยจะกำหนดให้หน่วยงานต่างๆมีหน้าที่อะไรบ้างซึ่งต้องปฏิบัตินะคะแต่ถ้าไม่ปฏิบัติแล้วเกิดความเสียหายกับประชาชนพวกเราก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นฟ้องขอให้หน่วยงานเนี่ยชดใช้เงินให้เราได้นะคะในกรณีนี้เนี่ยก็คือจะมาพูดถึงเรื่องของการที่
ค่ะ
กฎหมายกำหนดให้หน่วยงานเนี่ยมีหน้าที่ดูแลบำรุงรักษาถนนทางสาธารณะที่พวกเราใช้งานอยู่ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใกล้ตัวมากแล้วก็บางคนบางท่านเนี่ยยังไม่รู้สิทธิ์ตัวเองว่าอ้าวเรามีสิทธิ์ขอเรียกค่าเสียหายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อจริงๆแล้วมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้น
ค่ะ
รู้สึกได้ยินได้ฟังเหมือนกันนะคะว่า แต่ว่ามันจะตรงกันหรือเปล่าเดี๋ยวจะต้องดูตัวอย่างนะคะว่าเป็นยังไง
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวพูดถึงสิทธิ์ของผู้เสียหายก่อนเราจะได้ระปูเป็นการปูพื้นนะคะว่าถ้าเกิดเราได้รับความเสียหายจากหน่วยงานเนี่ยสิทธิ์ของประชาชนหรือว่าผู้เสียหายที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยก็ตามกฎหมายเนี่ยตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่เนี่ยให้สิทธิประชาชนไว้2สิทธิ์นะคะสิทธิ์แรกก็คือการที่เราไปยื่นคำขอให้หน่วยงานเนี่ยชดใช้
ค่ะ
ว่าเนี่ยเราได้รับความเสียหาย1 2 3 4ขอให้หน่วยงานเนี่ยชดใช้ให้เราอันนี้ก็คือไม่ใช่เป็นการฟ้องคดีแต่เป็นการยื่นคำขอให้หน่วยงานเนี่ย เขาเรียกอะไรนะคะชดใช้เงินให้เราแต่ถ้า ได้มาแล้วไม่พอใจเนี่ยก็สามารถยื่นฟ้องศาลได้ทีหลังแต่ว่าในเคสแรกเนี่ยถ้ายื่นมาแล้วพอใจมันก็จะได้ไม่ต้องฟ้องคดีกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะแต่ค่ะ
คือฟังดูแล้วเหมือนกับเคสเพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้หรือเปล่าคะที่ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่นะคะอย่างที่ดอนเมือง
อ๋อค่ะ
นะคะอันนั้นต้องชดใช้ค่าเสียหายใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าไม่พอใจก็
อันนั้น ฟ้อง
ฟ้องศาลได้อีก
ได้ค่ะก็คือว่ามีสองอย่างค่ะอย่างแรกคือยื่นคำขอถ้าไม่พอใจค่อยฟ้องศาลหรือ
ค่ะ
ทางที่สองเลยคือยื่นฟ้องศาลได้เลย ก็ได้ค่ะคือเรียกมีสองทางเลือกให้เลือกนะคะ
อืม ค่ะ
เช่นทางเลือกที่จะมาพูดวันนี้ก็คือเป็นเคสที่มีการยื่นฟ้องต่อศาล นะคะ
อืมค่ะ
เป็นเรื่องของการดูแลทางสาธารณะเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยเนาะว่ากรณีที่เขามาฟ้องกันว่ายังไงค่ะก็คือคนที่มาฟ้องเนี่ยจะเป็นลูกชายกับภรรยาก็คือคุณพ่อเนี่ย
ค่ะเป็นไง
เรียกเป็นนายอแล้วกันนะคะนายอเนี่ยก็คืออายุ57ปีแล้วแล้วก็ขี่เขาเรียกขี่มอไซค์อะค่ะ
ค่ะ
ขี่มอไซค์ไปตามทาง เป็นทางหลวงชนบทสายหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ตรงทางหลวงตรงนั้นอะมันมีหลุมใหญ่แล้วก็คือ นายอเนี่ยก็คือขี่มอไซค์ไปแล้วก็ไปตกหลุมทีนี้พอตกหลุมเนี่ยมอไซค์ก็ล้มลงแล้วก็นายอเนี่ยซึ่งไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยก็ ล้มหัวฟาดพื้นค่ะ
ถูกฟาดอืม
ก็มีการนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็มีการแบบเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ค่ะ
ทีนี้ตัวบุตรชายกับภรรยาของนายอเนี่ยก็คือมายื่นฟ้องต่อศาลนะคะว่า เนี่ยการที่ตรงนั้นเนี่ยพอดีมันเป็นเส้นที่เป็นกรมทางหลวงก็ยังมีการคาบเกี่ยวกันว่า ถนนสายนั้นน่ะใครเป็นคนรับผิดชอบเป็นทางหลวงชนบท
ค่ะ
ตัวผู้ฟ้องคดีเขาก็เลยฟ้องทั้งกรมทางหลวงชนบทและ เทศบาลที่ถนนเส้นนั้นเนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบอย่างเงี้ยค่ะว่าเนี่ยไม่ดูแลถนนทำให้เกิดหลุมแล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เลยทำต่อมาเนี่ยศาลก็เลยพิจารณาให้ว่าในกรณีที่ คือปรากฏในสำนวนคดีอะค่ะว่าตัวกรมทางหลวงชนบทเนี่ยได้โอนถนนเส้นนี้ให้กับเทศบาลเนี่ยดูแลแล้วก็ปรากฏว่าตัวเทศบาลเนี่ยก็เคยใช้งบประมาณตัวเองเนี่ยในการบำรุงรักษาอยู่
อืม
ดังนั้นเนี่ยศาลก็เลยมองว่าในเคสเนี้ยจะเป็นกรมทางหลวงชนบทไม่ต้องรับผิดชอบเพราะว่าไม่ได้เป็นผู้ดูแลถนนเส้นนี้แล้วพอยกให้เทศบาลแล้ว
ค่ะ
ตัวเทศบาลเนี่ย เมื่อละเลยหน้าที่ในการ บำรุงรักษาทางให้สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะชดใช้เงินให้กับผู้เสียเขาเรียกผู้เสียหายก็คือตัวทายาทก็คือผู้ฟ้องคดีที่เป็นบุตรชายกับเป็นภรรยาอย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่อันนี้คือศาลวางหลักไว้ค่อนข้าง
ค่ะ อืม
ดีเลยค่ะว่าจริงๆตัวเทศบาลตำบลเนี่ยมีหน้าที่ในการดูแลและบำรุงรักษาทางให้เป็นไปตามกฎหมายซึ่งการดูแลบำรุงรักษาทางเนี่ยก็คือการซ่อมแซมพื้นผิวจราจรที่ชำรุดเนี่ยให้อยู่ในสภาพเรียบร้อยใช้งานได้อย่างปลอดภัยอันนี้คือศาลวางหลักไว้เลยว่าคุณไม่ได้แต่เป็นเจ้าของเป็นคนสร้างอย่างเดียวคุณต้องดูแลด้วยว่า
ค่ะ
มันมีลักษณะที่จะก่อให้เกิดอันตรายกับผู้ใช้รถใช้ถนนไหมก็คือต้องดูเรื่องความปลอดภัยด้วยซึ่ง เท่าที่เจ้าหน้าที่ผ่านมาในหลายๆเส้นเนี่ยก็พบหลายหลุมอยู่เหมือนกันเนาะ
อืมค่ะ
แล้วมันใกล้ตัวเรามากเพราะบางครั้งเราขี่ไปแล้วเราไม่ชินทางเราก็อาจจะตกไหลทางหรือตกหลุมแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ เกิดความเสียหายได้ซึ่งตรงนี้ค่ะก็คืออย่างที่ศาลได้วินิจฉัยว่าคือตัวเทศบาลเนี่ยจะต้องรับผิดค่าชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับ ผู้เสียหายนะคะ
แล้วมีการตัดสินออกมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็หลายคดีมากนะคะตรงนี้ก็เลยจริงๆแล้วอ่ะที่อยากจะเสนอเคสนี้เนี่ยหนึ่งก็คือว่าอยากให้ประชาชนเลยได้รับรู้สิทธิ์ของตัวเองว่าในกรณีที่
อืม
ถนนเนี่ยไม่ปลอดภัยสำหรับการใช้งานแล้วเราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุขึ้นจากเหตุนั้นน่ะ
ค่ะ
เราสามารถที่จะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดใช้ค่าเสียหายจากตัวหน่วยงานที่ดูแลได้และในอีกมุมนึง เจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลเนี่ยก็อยากให้ตระหนักถึงว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณในการที่จะดูแลถนนหนทางในความรับผิดชอบคุณเนี่ยให้สามารถ ปลอดภัยกับผู้ใช้รถใช้ถนนเพราะถ้าเกิดเขาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยตัวหน่วยงานรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเองเนี่ยก็ต้องชดใช้เงินให้กับเงินก็คือเงินภาษีของประชาชนให้กับผู้เสียหายซึ่งมันเราป้องกันไว้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การบาดเจ็บของคนใช้รถใช้ถนนบางครั้งมันก็เกิด
อืม อืม ค่ะ
ความสูญเสียหรือว่าการใช่มันเศร้าโศกสำหรับคนที่แบบยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันรุนแรงเนาะ อืม ค่ะจริงๆมันเป็นเรื่องอะไรที่ป้องกันได้ถ้าถนน่ดีเขาก็ไม่ตกหลุมลงไปตรงนั้น
ใช ใช่ใช่ ใช
คือ่ นี่มีคนที่รู้จักนะคะแล้วก็เล่าให้ฟังเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเหมือนกันบนถนนอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตกหลุ
ค่ะ อ๋อ
มลงไปแล้วก็ สลบไปหลายวันอยู่
ค่ะ
นะคะแต่ไม่เสียชีวิตก็หลังจากนั้นก็มาฟ้องแต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้อะไรเลย
อืม
แล้วก็ยังมีร่องรอยของความพิการติดตัวมาด้วย
อืม คือ ฟ้องศาลปกครองไหมคะไม่แน่ใจว่าเขาฟ้องคู่กรณีคือบางครั้ง เราไม่แน่ใจว่าเขาฟ้องคู่กรณีหรือฟ้องไม่มีคู่กรณีเนาะ
ไม่มีค่ะไม่มีก็อยู่บนถนน
อ๋อ อื
นะซึ่งถนนกำลังก่อสร้าง
ม โอ้
นะเขาบอกว่าเขาไปฟ้องแต่ละที่แต่ละแห่งเนี่ยสุดท้ายคือเขาไม่ได้อะไรเลย
อ๋อ
ก็ไม่ทราบว่าฟ้องยังไงนะคะก็ไม่ได้สอบถาม
ไม่แน่ใจว่าเขาฟ้องศาลปกครองหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฟ้องศาลปกครองคือถ้าเป็นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะได้รับค่าเสียหายนะคะ
แต่ก็นานมากนะคะ10 กว่าปี20 ปีละ
อ๋อค่ะ
อันนั้นอาจจะยัง ไม่ทราบว่าศาลปกครองปีไหน
ไม่แน่ใจว่าเขาไปเลย ก็เคยเหมือนกันเคยให้คำปรึกษาเขาไปทุกที่เลยยกเว้นมาศาลปกครองแล้วมันพ้นระยะเวลาการฟ้องคดีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ มีระยะเวลานานแค่ไหน
อันนี้1 ปีค่ะ 1 ปีใช่ค่ะ1
อ๋อ 1 ปีเท่านั้นเอง
ปีนับแต่วันที่เกิดเหตุค่ะก็
อืม
ส่วนใหญ่แล้วก็เขาส่วนใหญ่จะเป็นการฟ้องภายในระยะเวลาอยู่นะคะไม่ได้พ้นแต่หมายถึงว่าเรื่องอื่นๆนะคะอย่างเรื่องคำสั่งเนี่ยมันสั้นกว่าคือ90วันไปร้องเรียนทุกที่เลยค่ะไปหานายกไปนู่นไปนี่แต่ไม่มาฟ้องศาลแล้วมันพ้นระยะเวลาอันนั้นก็ เหมือนเขาไปทุกที่แต่จริงๆจริงๆที่มาคือต้องมาศาลปกครองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็เลยเหมือนว่าเนี่ยที่จุดประสงค์ในการมาพูดในเรื่องนี้คือว่าอยากให้ประชาชนรู้สิทธิ์ของตัวเอง
ค่ะ
นะคะ
อืม
ทีนี้เรามาดูเรื่องค่าเสียหายนิดนึงว่ากรณีเนี้ยเขาได้รับอะไรบ้างศาลให้อะไรบ้างนะคะแล้วก็มีจุดเปลี่ยนอยู่อีกต่อไปอีกช็อตหนึ่งเหมือนกันนะคะคือศาลเนี่ยศาลมองว่าในกรณีของค่าเสียหายเนี่ยศาลให้ค่าปลงศพนะคะให้ค่าปลงศพของตัวผู้เสียชีวิตนะคะก็คือการค่าจัดการศพงานศพอย่างเงี้ยค่ะ100,000
ค่ะ อืม ค่ะ
บาทค่ะแล้วก็ค่าซ่อมรถตามใบเสร็จนะคะก็คือ 3,500 บาทนะคะแล้วก็สำหรับค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูอันนี้ได้นะคะได้ในกรณีของภรรยาเพราะว่านายอเนี่ยกับภรรยาเนี่ยมีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องเลี้ยงดูกันไปเนาะทีนี้พอนายอเสียชีวิตเนี่ยตัวภรรยาเนี่ยก็ขาดการค่า
ค่ะ ไม่มีคนเลี้ยงดู
ใช่
นะ
ศาลก็กำหนดให้นะคะแต่ว่าคดีตัวลูกชายที่มาฟ้องเนี่ย
ค่ะ
บรรลุนิติภาวะแล้วไม่ใช่ผู้เยาว์แล้วก็ศาลไม่ได้กำหนดให้นะคะ
อืม ค่ะ
แต่จุดพลิกมันจะอยู่อีกตรงนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ การที่นายอเนี่ยไม่สวมหมวกกันน็อก
อ๋อ
ถือว่ามีเหมือนว่าคือถ้าตัวเองสวมหมวกกันน็อกเนี่ยก็อาจจะไม่อันตรายร้ายแรงถึงชีวิตเพราะการล้มลงไปเนี่ย
หัวฟาดพื้น
หัวฟาดพื้น
อืม
แล้วก็คือมีเลือดคั่งในสมองก็เลยทำให้เสียชีวิตแต่ว่าถ้าสวมหมวกกันน็อกเนี่ยความรุนแรงหรือความร้ายแรงของการเสียหายของตัวเองเนี่ยก็จะน้อยลงกว่านี้อย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ศาลก็มีการหักส่วนความรับผิดของผู้เสียหายด้วยนะคะเหลือค่าเสียหายเนี่ย50%อย่างนี้ก็มีใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะ ค่ะ มันก็ต้องเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
แล้วก็ ใช่
ท่านต้องปฏิบัติตามกฎหมายถูกต้องเพราะว่าไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะดูแล้วอ้าวมีใบขับขี่ไหม
ใช่
นะคะสองสวมหมวกนิรภัยหรือเปล่าปฏิบัติตามอย่างถูกต้องไหมนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะโดยความเร็วก็ด้วยเหมือนกันนะคะว่า
อันนี้เป็น ค่ะ
ถ้าคุณขับมาเร็วเกินไปเนี่ยก็ถือว่าคุณก็มีส่วนประมาทนะใช่ไหมคะถ้าขับเกินความเร็วที่กฎหมายกำหนดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าจะการขับเร็วเกินกำหนดหรือการสวมหมวกกันน็อกเนี่ยคือเขาเรียกว่ามันเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ
อันนี้ใช่เพราะว่าบางครั้งขับรถแล้วเห็นแบบ
นะคะ ไม่ได้สูง
ไม่ใส่หมวกกันน็อกกันเนี่ย เราเป็นคนขับรถเราก็รู้สึกว่าเราต้องห่างๆเขานะเผื่อเขาล้มมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
รู้สึกเป็นห่วงเขาเหมือนกัน
คนขับรถยนต์เป็นห่วง
คนขับรถยนต์เป็นห่วงใช่
ค่ะคือรถใหญ่ก็กังวลนะคะว่าเดี๋ยวจะไปชนรถเล็กกว่านะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยอ่ะเพราะมันมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเนี่ยมันเสียเวลาเสียหายต้องมานั่งชดใช้กันอีกต้องมาโอ้โห
ใช่ ใช่ แทนที่ค่าเสียหายจะได้เต็มก็ได้ไม่เต็มเพราะศาลก็หักให้คือเหมือนว่าศาลจะต้องเขาเรียกว่าถ่วงดุลระหว่างคือเงินที่เราจะจ่ายให้ผู้เสียหายเนี่ยมันไม่ใช่เงินของคนใดคนหนึ่งแต่มันเป็นเงินภาษีของประชาชนดังนั้นเนี่ยการที่จะให้ทั้งหมดเนี่ย
หลายเรื่อง ภาษี
ก็คือจะต้องแบบสมดุลนิดนึงเพราะไม่ใช่เงินของศาลไม่ใช่เงินของใครเป็นเงินของประชาชนทีนี้ตรงนี้ค่ะก็คืออยากให้ตระหนักถึงทั้งความปลอดภัยของตัวเองและในเรื่องของส่วนความรับผิดของตัวเองด้วยว่าตัวเองก็มีส่วนประมาทอย่างนี้ค่ะค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่บางท่านอาจจะมองข้ามเนาะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
มันก็มี เหตุผลนะเหตุผลของคดีแต่ละคดีที่เกิดขึ้นนะเอ๊ะบอกว่าผู้ที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นทายาทแล้วก็บรรลุนิติภาวะแล้วก็คืออายุ 20 นะคะ20
ใช่
ปีแล้วก็ถือว่าท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะ
ค่ะ
นะคะถ้าอายุน้อยกว่านี้ก็อาจจะมีค่าของการต้องเลี้ยงดูกันอยู่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ในเรื่องของค่าอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยส่วนใหญ่ศาลก็จะคำนวณนะคะแต่ได้ไม่เท่ากันนะคะแต่ละคนแต่ละเคสจะได้ไม่เท่ากัน
คำนวณถึงอายุเท่าไหร่ยังไงนะคะ
ศาล ใช่ค่ะโดยปกติเนี่ยก่อนที่จะพิพากษาในแต่ละปีศาลจะต้องดูก่อนว่า ตามสำนักสถิติเนี่ย เขาเรียกอายุเฉลี่ยค่ะ
ค่ะ
อายุเฉลี่ยของผู้ตายเนี่ยเพศชายเพศหญิงจะไม่เท่ากันนะคะศาลจะต้องดูก่อนว่าเขาจะมีอายุเฉลี่ยไปถึงกี่ปีแล้วตอนที่เสียชีวิตเนี่ยอายุกี่ปีก็จะหักปีไปแล้วก็ในส่วนของอันนี้คือจำนวนปีของการให้ค่า
เยอะ
อุปการะใช่ไหมคะแต่ว่าจะมีในเรื่องของจำนวนว่าในแต่ละเดือนหรือแต่ละปีเนี่ย เขาเรียกว่าให้เดือนละหมื่นหรือ20,000 30,000เนี่ยมันเกิดจากตรงไหนก็ดูหลายอย่างค่ะดู เขาเรียกอะไรนะคะรายได้ใช่ค่ะรายได้ของผู้เสียชีวิตว่า
รายได้นะ
ในแต่ละเดือนเนี่ยเขามีรายได้เท่าไหร่ก็จะคำนวณให้อย่างเงี้ยค่ะก็คือในแต่ละเคสจะได้ไม่เท่ากัน นะคะก็ต้องแล้วแต่พยานหลักฐานต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ กว่าจะตัดสินนี่ใช้ระยะเวลา
ก็
<laughs> นาน
พอสมควรค่ะ
โอ้
ตอนนี้ก็เรามีเรื่องของการเร่งรัดคดีอยู่อะค่ะนะคะก็ประมาณ2
ค่ะ
ปีครึ่งพยายามจะไม่ให้เกิน แต่บางครั้งก็จะแบบด้วยความที่ศาลเป็นระบบไต่สวนเนี่ยอาจจะต้องมีการแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะคะอย่างเช่นให้พยานถ้ายากที่สุดคืออย่างเช่นเรื่องที่ดินอาจจะต้องมีการรังวัดที่ดินเพิ่มอาจจะต้องให้เจ้าพนักงานที่ดินทำคำชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องรอศาลแสวงหาข้อเท็จจริงบ้างอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าในเรื่องของการประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยอาจจะต้องให้แพทย์ ทำความเห็นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีบ้างค่ะที่จะต้องเสียเวลานิดนึง
ค่ะและการแสวงหาข้อเท็จจริงเนี่ย ตัวผู้เสียหายก็ไปหาเองนะคะหรือว่าศาลมีเจ้าที่ที่ออกไป สืบมากขึ้น
คือตัวผู้เสียหายถ้ามีนะคะถ้ามีพยานหลักฐานข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ส่งให้ศาลแต่ ถ้ามีนะคะถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะก็อ้างไว้แต่ว่าในกรณีที่ศาลเห็นว่าเอ้ยข้อเท็จจริงตรงนี้ที่เขาอ้างมาเนี่ย มันต้องวินิจฉัยนะมันจะต้องวินิจฉัยให้เขาต้องหาพยานหลักฐานเนี่ยศาลก็จะมีหมายแจ้งให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องอะค่ะ ทำคำชี้แจงมาว่าเขาอ้างมาอย่างเงี้ยคุณเห็นว่ายังไงหรือว่ามีพยานหลักฐานอะไรหรือว่าตัวผู้ฟ้องคดีหรือตัวผู้เสียหายบอกมันมีเอกสารชนิดเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยอยู่ที่สถานีตำรวจเนี่ยเขายอมรับไว้ตรงนั้นน่ะว่าเขาผิดอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะขอให้ศาลเนี่ยเรียกมาได้ถ้าศาลเห็นว่าเอกสารตัวนั้นสำคัญที่จะต้องพิจารณาศาลก็จะใช้อำนาจในการเรียกให้ตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เขาเรียกมีเอกสารฉบับนั้นอยู่เนี่ยส่งให้ศาลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะ
ก็จะเป็นดุลพินิจของศาลด้วยเพราะบางอย่างก็อย่างนิดนึงเนาะบางครั้งก็ตัวผู้ฟ้องคดีคิดว่าสำคัญ แต่บางในบางคดีข้อเท็จจริงตรงนั้นมันไม่ได้ไม่จำเป็นต้องเอามาใช้ก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อันนี้ก็เลยเป็นดุลพินิจของศาลว่าถ้าศาลเห็นว่าจำเป็นต้องใช้ในการพิจารณาคดีศาลจะมีอำนาจเรียกมาหรือว่าบางอย่างที่ดินสู้คือมีการโต้แย้งกันเรื่องที่ดินอย่างเงี้ยไม่ชัดเจนศาลก็สั่งให้มีการรังวัดได้อย่างเงี้ยค่ะถึงแม้ตัวคู่กรณีไม่ได้ขอเองค่ะ
แต่การรังวัดมันก็มีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
แล้วตรงนี้ใครจ่ายอะคะถ้าเยอะ
ตรงนี้นะคะอย่างที่เคยผ่านมาก็คือส่วนใหญ่จะเป็นประชาชนกับเทศบาลใช่ไหมคะศาลก็จะให้เทศบาลเป็นผู้รับ
อ๋อค่ะ
ค่าใช้จ่ายนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือจะเป็นหมายศาลสั่งไปเขาก็จะ
อืม
สามารถเบิกตามกฎหมายได้เพราะว่าเป็นคำสั่งศาลอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคือทางเทศบาลก็ต้องรับผิดชอบแต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยก็เทศบาลใช่ไหมคะแต่ว่าเทศบาลก็เบิกได้อะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะนี่ก็
หรือว่าถ้าเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลแล้วจะต้องใช้พยานผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นนายแพทย์ให้ความเห็นเนี้ยคือบางครั้งศาลก็ไม่ได้
ค่ะ
มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการรักษาขั้นตอนการรักษาอะไรเงี้ยค่ะศาลก็อาจจะให้มีการ พยานผู้เชี่ยวชาญก็คือทางแพทย์หรือว่าที่มีเขาเรียกอะไรนะคะความน่าเชื่อถือในเรื่องของแพทย์อาจจะเป็นแบบแพทยสภาอะไรเงี้ยให้ความเห็นแล้วศาลเนี่ยจะได้วินิจฉัยอะไรเงี้ยค่ะว่าขั้นตอนการรักษานี้ถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีอยู่บ้างค่ะ
อืม ค่ะอ๋ออย่างกรณีที่ร้องเรียนโรงพยาบาลบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ
มันก็มี เคสเกิดขึ้นหลายเคสนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามัน ไม่มีดีที่สุด
ใช่ค่ะ
ตรงนี้มันพูดเสมอนะคะว่าอะไรที่มันไม่เป็นคดีความเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอย่าเป็นเลยนะคะตกลงกันได้ก็ดีนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะซึ่งกรณีของถนนเนี่ยก็ยังมีอีกหลายอย่างนะคะที่อยู่ในเรื่องของการที่ต้องชดใช้ถ้าละเลยไม่ดูแลเนาะอย่างเช่นเรื่องไฟถนน
อืม ค่ะ มันถนนมืด
โคมไฟใช่ถนนมืดอันนี้ก็ใช่นะคะว่า
มองไม่เห็นอ่ะ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถฟ้องเรียกค่าชดใช้ให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนได้นะคะหรือว่าเคสที่เคยเจอคือต้นไม้ ต้นไม้ที่อยู่ริมถนนนะคะล้มใส่
ล้มขวางถนนอ๋อล้มใส่รถเหรอฮะ
ล้มใส่รถก็จะ ล้มใส่รถคนไม่เป็นไรก็ฟ้องได้เพราะว่ารถเราเสียหาย
เสียหาย
หรือทั้งคนทั้งรถเจ็บด้วยกันซ่อมแซมด้วยกันก็ฟ้องได้นะคะถนน ต้นไม้ที่อยู่ริมถนนแล้วอันนี้ที่เคยเจอนี่คือแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นน่าจะมีการอุทธรณ์อยู่ก็คือ เดินข้ามถนนแล้วต้นกิ่งไม้ที่มันแห้งอะค่ะ
หล่นใส่
หล่นใส่ว่า
โอ้โห
โอ๊ยอะไรจะขนาดนั้นแต่ว่าก็คุณลุงก็เสียชีวิตซึ่งศาลก็กำหนดค่าทดแทนให้นะคะ
ฮะ เสียชีวิตเลยเหรอ
เสียชีวิตเลยเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆอะค่ะ
กิ่งไม้แห้งนะฮะ
กิ่งไม้แห้งใช่ค่ะก็คือศาลก็มองว่าเฮ้ยคุณก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลต้นไม้ให้มันแข็งแรงและส่วนไหนที่มันไม่แข็งแรงเนี่ยคุณก็ต้องตัดออกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เลยเหมือนว่านอกจากจะบอกสิทธิของประชาชนแล้วก็อยากจะ ย้ำเตือนหน้าที่ของหน่วยงานด้วยว่าคุณมีหน้าที่ที่ต้องดูแลตรงนั้นค่ะ
ต้องไปตระเวนตรวจสอบนะคะทั้งถนนต้นไม้ที่อยู่ในเขตรับผิดชอบ
ใช่ ค่ะ ตรงไหนไฟดับหรือว่ามีการซ่อมทางขุดทางไว้คุณก็ไม่ทำสัญลักษณ์ให้ผู้ใช้ทางเห็นชัดเจนอันนี้ตกลงไปก็คือฟ้องที่ศาลปกครองได้ค่ะ
เห็นชัดเจน ค่ะอันนี้ก็ต้องไป ดูแลอย่างเข้มงวดกับผู้รับเหมานะเพราะบางครั้งผู้รับเหมาเนี่ยทำเสร็จแล้วเนี่ยไม่ได้ดูอะไรเลยก็ยังวางอีกที่ขวางถนน
ค่ะ ใช่ ระเกะระกะใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะไปถึงก็อ้าวเกือบแล้วนะมองไม่เห็นด้วย
เออกระทันหัน
ไม่มีไฟ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ยื่นออกมาเกินไป
ใช่
นะบางครั้งเนี่ยเขาทำงานพอเสร็จงานแล้วก็ไปเลยเขาไม่ได้จัดให้มันเรียบร้อยให้เกิดความปลอดภัย
อ่าค่ะซึ่ง เราเป็นเขาเรียกเราเป็นเจ้าหน้าที่ในการดูแลตรงนั้นเราก็ต้องดูแลนิดนึงเนาะใช่ค่ะเรียบร้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ต้องมาตรวจเนาะ ค่ะถนนสูงต่ำกว่ากันแค่ไหนนะไม่มีไฟไม่มีอะไรมากั้นเลยหล่นลงไปเลยนี่โอ้โห
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ถ้าดูแล้วเอ๊ะจะฟ้องตรงไหนยังไงก็โทรมาปรึกษาได้นะคะที่สำนักงานศาลปกครองระยอง
กรมการปกครอง ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะคะสำหรับผู้เสียหายนะที่ ได้รับผลกระทบเพราะบางครั้งก็อย่างที่บอกว่ารุนแรงนะคะจริงๆมันมีตัวอย่างเยอะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
จะมีตัวอย่างอีกไหมคะหรือว่าหมดเวลา
เดี๋ยวไปต่อคราวหน้าก็ได้ค่ะ
คราวหน้าดีกว่าเนอะ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเหลืออีกไม่มากนักนะคะ
ค่ะ
เรื่องราวดีๆอย่างนี้เนี่ยค่ะท่านผู้ฟังมาติดตามกันได้นะคะทุกวันพุธที่1และ3ของเดือนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางศาลปกครองระยองก็จะมีเรื่องราวดีๆแล้วก็เป็นตัวอย่างนะที่จะทำให้ท่านอาจจะได้มองเห็นว่าเราจะทำ อะไรยังไงบ้างถ้าเกิดเหตุเหล่านี้เกิดขึ้นนะ
ค่ะก็เดี๋ยวหลังๆจะเป็นเรื่องของอุทาหรณ์และก็คือเรื่องนี้แหละค่ะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเคยมีการฟ้องมาแล้วศาลว่ายังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะจะใกล้ตัวเรามากขึ้นละค่ะจากที่
ค่ะ
เป็นข้อกฎหมายซะส่วนใหญ่เนาะในช่วงแรกค่ะ
ใช่ บางท่านอาจจะบอกไม่เคยรู้เรื่องเลยอ่ะเนี่ยแต่ถ้ามีตัวอย่างขึ้นมาแล้วก็มีการตัดสินหรือมีอะไรที่ท่านอาจจะเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะคะก็จะนำมาพูดคุยกันที่นี่ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
คุณสุธาสินี เซี้ยงชัยงามนะคะซึ่ง
ค่ะ
ก็ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันเป็นประจำเลยนะคะวันนี้ขอบคุณ แล้วก็โอกาสหน้านะคะอาจจะได้มาพูดคุยอีกนะคะ
ก็จะผลัดเปลี่ยนกัน
อ๋อค่ะมีหลายท่านมาเปลี่ยนกันคุณสุธาสินี เซี้ยงชัยงามพนักงานคดีปกครองชำนาญการจากสำนักงานปกครองระยองวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ